สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน คุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนุ่งๆค่ะ มาพ้อกับสาวน้ำฝนอีกแล้วค่ะ สาวอีสานใต้ในประเทศเยอรมัน มื้อนี้สาวน้ำฝนพากิน ตำข้าวปุ้นใส่หน่อไม้ฝรั่งหรือตำหน่อไม้ฝรั่งใส่ข้าวปุ้นค่ะ ผักก็มีแต่ผักสลัดนี่ค่ะ ผักหน่อยหนึ่งอ่าแตงกวาแล้วก็ หอมแขก กินกับ หนังไก่ทอดค่ะ มาค่ะแซ่บๆกับสาวน้ำฝน อืม หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะ ใช้มือค่ะถนัดถนีกินแซ่บกินนัว หน่อไม้ฝรั่งเริ่มมีแล้วค่ะ นำเข้าจากสเปนค่ะนี่ หวานดีคักค่ะ คนทางเยอรมันเพิ่นสิมักกินอั่น หน่อไม้ฝรั่งสีขาวค่ะ มันเป็นสีขาวเพราะว่าเพิ่นเอาผ้า พลาสติก ดำคลุมไว้ค่ะ มัน บ่ได้แสงแดดมันก็สิเป็นสีขาวเนาะค่ะ หวานดีคักค่ะ สลัดก็เหี่ยวแล้วค่ะ ซื้อมาแต่หลายมื้อแล้ว หน่อไม้ฝรั่ง เข้ากันดีดีค่ะหน่อไม้ฝรั่งอ่อนๆ หวาน มาค่ะแซ่บนำกันแซ่บนัวอีหลีค่ะ วนไปเวียนมาก็ขนมเส้นนี่ล่ะค่ะสาวน้ำฝน มัก มักคักมักแน่ค่ะขนมเส้นเนี่ย หนังไก่ทอดค่ะ หินหอมจมูกโล่งดีคักค่ะ ขึ้นดังหิน พระเอก หน่อไม้ฝรั่ง แซ่บดีค่ะ เข้ากันดีดีมันหวาน
Bad boy. Nicht schon wieder nur nach Kanal. Ruhig. Ruhig. Sei nicht so ungeduldig.
Was denn? Hä?
แซ่บค่ะแซ่บ
No.
บ้านเฮามันสิหาซื้อง่ายเนาะอยู่นี่มันสิมีมีเป็นหน้าค่ะมันเมืองหนาวเนาะค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะแซ่บแซ่บลวกนิ่มๆแล้วก็มาตำใส่ขนมเส้นอีกจักคำสาวน้ำฝนสิลาไปแล้วเด้อค่ะหน่อไม้ฝรั่งหมดแล้วค่ะที่เหลือสิเล็มกินขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวน้ำฝนค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้เด้อค่ะสิได้มาพบมาพ้อกับสาวน้ำฝนในคลิปวิดีโอหน้าขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อค่ะสวัสดีค่ะ